และในคลิปนี้ครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปสรุปแล้วก็ทบทวนแผนการเงินส่วนบุคคลในองค์ความรู้ที่ผมได้ให้ไว้ โดยที่ข้อมูลที่ผมได้ให้ไว้เนี่ยผมพาทุกท่านไปเห็นกระแสเงินของคนจนครับที่มีรายได้มาก็ยังไงครับเอาไปกินไปใช้บริโภคเสียหมดแล้วก็ไม่ได้มีการเก็บเพื่อตนเองเลย โดยที่อันนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างว่าเป็นการบันทึกงบกระแสเงินสดรายปีของคนที่เป็นพวกกระแสเงินสดคนจนครับส่วนใหญ่คือยังไงครับเมื่อมีรายได้เข้ามาได้แก่เงินเดือนแล้วก็เงินประจำตำแหน่งแล้ว การลงทุนเนี่ยแทบไม่มีเลยก็คือตัดออมแค่กบข.ซึ่งเป็นภาคบังคับ สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้แค่นั้นเอง ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ารายจ่ายเพื่อลงทุนเพื่อตนเองเนี่ยน้อยมาก ส่วนมาดูที่ รายจ่ายคงที่นะครับมีพวกภาษีค่าโทรศัพท์เห็นไหมครับจะมี ข้อมูลก็คือซื้อหวยอันนี้เป็นรายจ่ายที่ไม่จำเป็น มีผ่อนรถ มีภาษีมีพรบแล้วก็ค่าใช้จ่ายผันแปรส่วนใหญ่ถ้าเป็นกระแสเงินสดคนจนก็จะเน้นยังไงครับเน้นบริโภคเป็นหลัก อย่างเช่นมาดูที่บรรทัดท้ายๆก็จะเห็นว่ามีพวกโอ้โหสังสรรค์ปาร์ตี้นะครับเดือนละ สองพัน มีบุหรี่เดือนละ หนึ่งพัน บาทซึ่งการบันทึกแผนงบกระแสเงินสดตัวอย่างเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเมื่อรายได้เข้ามาเนี่ยส่วนมากก็หมดไปกับการบริโภคเสียหมดนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็พาทุกท่านเนี่ยชวนเราไปปรับเปลี่ยนกระแสเงินให้เป็นกระแสเงินคนรวยดูสิโดยการที่เราเอาคำว่าทรัพย์สินเนี่ยมาคั่นกลางก็คือมีรายได้เข้ามาเนี่ยหนี้สินเนี่ยเราไปลองบริหารดูให้มันอยู่ในขอบเขตที่มันพอดิบพอดีแล้วก็มีส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราจะสะสมทรัพย์สินเพื่อตนเองเพื่อที่ให้ทรัพย์สินนั้นเนี่ยสร้างกระแสเงินนะครับมาเป็นรายได้ที่สองที่สามที่สี่ให้กับเราแล้วก็กระแสเงินที่ได้มาจากทรัพย์สินเนี่ยก็อาจจะไปช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องหนี้สินได้ จากงบกระแสเงินสดรายปีเมื่อกี้ครับที่เป็นกระแสเงินสดของคนจนเนี่ยเราลองปรับเปลี่ยนเป็นกระแสเงินสดของคนรวยตามแบบฉบับที่ผมเนี่ยได้ให้ข้อมูลได้ให้ความรู้ไว้เรื่องเงินสามถังครับโดยที่จะเห็นได้ว่าอย่างแรกเลยนะครับที่ผมปรับเปลี่ยนก็คือ เขามาเริ่มเก็บเงินเพิ่มถังที่สองที่เรียกว่าเกษียณสุขมากขึ้นจากที่ว่า ตัดออมเพียงแค่เดือนละหกร้อยหรือ สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนถูกไหมผมมาปรับออมเพิ่มขึ้นอีกสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาออมเพิ่มเพื่อตนเองในวัยเกษียณและเป็นเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วก็เริ่มครับที่จะเก็บเงินถังที่หนึ่งก็คือป้องกันความเสี่ยงในรูปของเงินสำรองฉุกเฉินนะขอเก็บเดือนละประมาณ หนึ่งพัน บาทเท่ากับว่าเขาได้เก็บเงินเนี่ยเพื่อรองรับความเสี่ยงในชีวิตและส่วนหนึ่ง มาดูที่ค่าใช้จ่ายคงที่ครับเมื่อมีความรู้มากขึ้นนะครับการซื้อหวยจากที่เมื่อกี้เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย ปรับลดซะหน่อยนะครับเหลือแค่งวดละใบพอนะครับยังให้ลุ้นอยู่แต่เอาแค่งวดละใบ ก็งวดละประมาณแปดสิบบาทนะครับเดือนหนึ่งก็สองงวดถูกไหมก็เหลือแค่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับลดหวย แล้วก็มายังไงครับประกันเมื่อกี้นะครับ ซื้อประกันรถยนต์กับพรบเนี่ยเราลองปรับเปลี่ยนดูไหม จากเมื่อกี้เนี่ยเดือนละ หมื่นสองพัน อาจจะเป็นประกันชั้นหนึ่งเราเปลี่ยนเป็นสองบวกดูไหมก็ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปได้นะครับในความคุ้มครองที่ยังครอบคลุมอยู่ แล้วก็เราอาจจะใจเย็นขับรถให้มีสติมากยิ่งขึ้นจาก หมื่นสองพัน เมื่อกี้อาจจะลดรายจ่ายเหลือแค่ประมาณสัก เก้าพัน บาทต่อปีแล้วมาเพิ่มในเงินถังที่สามดูที่ว่าเป็นเป้าหมายที่สำคัญนะครับ อาจจะเป็นง่ายๆก็คือเราลองพิจารณาทั้งหกมิติเราแล้วพบว่าเป้าหมายที่สำคัญในชีวิตมีเป้าหมายหนึ่งที่อยากจะให้บรรลุก็อย่างเช่นพาครอบครัวไปเที่ยว อาจจะเริ่มเลยครับเก็บเงินเป็นทริปครอบครัวเดือนละ หนึ่งพัน บาทโดยเก็บเงินอาจจะใช้เครื่องมือง่ายๆที่ผมแนะนำไปก็คือกองทุนรวมเพื่อเป้าหมายนี้ก็ทยอยตัดไปเดือนละ หนึ่งพัน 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 เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มีเงินพาครอบครัวไปเที่ยวตามที่ใจเราต้องการนะครับจากนั้นในส่วนของเงินสังสรรค์อาจจะมีบ้างแต่ลดลงจากเดือนละ สองพัน เหลือแค่ หนึ่งพัน บุหรี่ถ้าเลิกได้เป็นศูนย์ได้ก็ดีแต่ถ้าเลิกไม่ได้ลดหน่อยได้ไหมเหลือแค่เดือนละประมาณสักสามร้อยตรงนี้ก็บริหารดูโดยท้ายที่สุดเนี่ยเราก็มาเช็คสภาพคล่องสะสมไม่ให้มันมีเลขที่ติดลบก็จะถือว่าแผนการลงทุนเนี่ยของเราเนี่ยสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้ตามจริงนะครับ เห็นไหมครับว่าเราพอเราปรับเปลี่ยนนะครับมีองค์ความรู้เราเพิ่มความรู้เรื่องเงินสามถังเข้าไป เขามีการเก็บเงินเนี่ยถังที่หนึ่งเพื่อป้องกันความเสี่ยงในรูปของเงินสำรองฉุกเฉินมีการเก็บเงินเพื่อตนเองในยามแก่เฒ่านะครับไม่เป็นภาระลูกหลานและเป้าหมายที่สำคัญเนี่ยก็มีการเก็บเงินเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นๆอีกทั้งในระหว่างทางเนี่ยก็ลดละเลิกอบายมุขซะนะครับปรับเปลี่ยนค่าใช้จ่ายบางอย่างให้มันเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ที่มากยิ่งขึ้นและนี่ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่กระแสเงินสดของคนรวยนั่นเองเมื่อเราวางแผนแล้วก็ต้องมีการทบทวนในแผนการเงินในในทุกๆปีนะครับตั้งธงไว้ทุกปีใหม่นะเราจะมาทบทวนการเงินของเราในองค์รวมนะครับทบทวนเป้าหมายหกมิติดูซิว่าเอ๊ะเป้าหมายสำคัญในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ตระหนักรู้ว่าเอ้ยเป้าหมายที่สำคัญในชีวิตของเราณเวลานั้นๆคืออะไร อันที่สองก็คือบันทึกงบดุลส่วนบุคคลใช่ไหมครับบันทึกทรัพย์สินหนี้สินว่าเอ้ยทรัพย์สินเราเพิ่มขึ้นไหมหนี้สินเราลดไหมถ้าเผื่อว่าทรัพย์สินเราเพิ่มขึ้นหนี้สินเราลดลงเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่ดี วางแผนงบกระแสเงินสดรายปีแบบเมื่อกี้ถูกไหมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ใช้จ่ายได้คล่องมือไม่ติดขัดตรวจสอบการเงินในแต่ละเป้าหมายครับที่เราได้เก็บเงินไว้เงินเนี่ยได้เก็บไปตามเป้าหมายได้อย่างถูกต้องไหมจำนวนเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นไหมติดตามตื่นรู้แล้วก็พบว่าเป้าหมายเนี่ยที่เราเก็บเงินในระหว่างทางยังอยู่ในเกณฑ์นั้นไหมหากยังมีเงินเหลือเพิ่มเติมเนี่ย อาจจะเริ่มวางแผนสะสมทรัพย์สินที่เราเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเป็นพวกหุ้นกองทุนบ้านเช่า หรือว่าลงทุนในธุรกิจต่างๆนะครับเพื่อสร้างกองทุนสำหรับอิสรภาพทางการเงินของตัวเราเองนะครับ และท้ายที่สุดครับก็คืออย่าหยุดในการเรียนรู้ครับ ซึ่งผมขอแนะนำช่องทางในการเรียนรู้เกี่ยวกับการเงินเพิ่มเติมนะครับ ช่องทางการเรียนรู้นี้เป็นช่องทางการเรียนรู้ที่ฟรีไม่เสียตังค์นะครับ ผ่านแพลตฟอร์มที่เรียกว่า YouTube ซึ่งช่องแรกที่ผมแนะนำก็คือ A Academy Channel นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นของอาจารย์ A ศักดาสัพพปัญญาวงศ์นะครับ จะมีการสอนเรื่องการวางแผนทางการเงินเนี่ยในภาพองค์รวมแบบละเอียดเลยนะครับ สามารถไปศึกษาได้แบบฟรีๆ อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือช่อง The Money Coach นะครับของโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ อันนี้ก็มีความรู้เรื่องการเงินที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ อาจารย์มีการไลฟ์สดด้วยในทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็เป็นช่องการเงินที่ดีช่องหนึ่งนะครับของโค้ชหนุ่มนะครับ ส่วนถ้าเผื่อว่าใครเนี่ยชอบอ่านเป็นหนังสือสำหรับผู้เริ่มต้นผมขอแนะนำสี่เล่มนี้ครับ เล่มแรกก็คือคนไทยฉลาดทางการเงิน เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงินเบื้องต้นในองค์รวมเลย เล่มที่สองคือหนังสือ The Richest Man in Babylon ถ้าเผื่อว่าใครเนี่ยชอบอาความรู้ทางการเงินเป็นลักษณะนิทานเป็นเรื่องเล่านะครับ เล่มนี้อาจจะตอบโจทย์ เล่มที่สามที่แนะนำก็คือเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติของเดวิดบาร์กนะครับ อันนี้จะเป็นความรู้ที่มาจากประสบการณ์ของนักวางแผนทางการเงินของชาวตะวันตกนะ ที่เขามาเล่าว่าเออเขามีเทคนิคในการเก็บเงินอย่างไร ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บเงินได้อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ เห็นภาพมากยิ่งขึ้นและเล่มที่สี่ครับที่ผมแนะนำก็คือหนังสือ Money Mindset ของโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เมธพันธ์ เล่มนี้จะเป็นความรู้ทางการเงินที่เป็นในเชิงความคิด การที่เราจะบรรลุเป้าหมายทางการเงินของตัวเองครับ วิธีการอย่างเดียวอาจจะไม่พอ แต่ความคิดจะต้องถูกต้องด้วย เล่มนี้จะสะท้อนมุมมองความคิดทางการเงินที่ถูกต้องให้กับเราครับ ผมเชื่อว่านะครับในองค์ความรู้ทั้งหมดที่ผมได้ให้ทุกท่านไป บวกกับช่องทางการเรียนรู้เพิ่มเติมที่ผมได้แนะนำถ้าใครนะครับมีความพยายาม มีวินัย ศึกษาลงมือทำอย่างจริงจัง ผมก็ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับคนที่ตั้งใจจริงเนี่ยเข้าสู่เส้นทางข้าราชการคนใหม่ ผู้มีสุขภาพการเงินที่ดีครับ เรามาเดินบนเส้นทางนี้ด้วยกันนะครับ และผมคาดหวังว่าอยากให้ข้าราชการไทยของเรามีการเงินที่ดี เพื่อจะได้มีแรงกายและแรงใจไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนต่อไปครับ